วิธีรับมือกับความเฉยชาเมื่อเขาไม่แคร์เราแล้ว เขาไม่รัก เขาไม่แคร์ แล้วทำไมเราจะต้องเสียใจ ในเมื่อเขาไม่ได้เห็นค่า เขาไม่ได้สนใจ ไม่ได้อยากให้ความรักกับเรา ก็ปล่อยเขาไปค่ะ แล้วจะทำยังไงคะที่จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ไม่เสียใจ ไม่นอย และกลับมามั่นใจได้อีกครั้ง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ วิธีแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือการที่เราจะต้องยอมรับความจริงค่ะ คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมคะ แต่มันคือความจริงอะค่ะที่มันเกิดขึ้นแล้ว ก็เขาไม่ตอบข้อความคุณเลย สองสาม วันแล้ว หนึ่ง อาทิตย์ก็แล้ว คุณทักไปแต่เขาก็เงียบ แต่ไม่ตอบ แต่เขาก็ยังคงเล่นโซเชียลอยู่นะคะ นั่นแสดงว่าเขาเลือกที่จะไม่ตอบข้อความคุณ เราก็แค่ยอมรับค่ะว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรา เลือกที่จะไม่ตอบข้อความเรา การกระทำของเขาชัดเจนแล้ว ใช่ไหมคะ วิธีที่สอง เปลี่ยนโฟกัสค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่การพยายามจากคุณเพียงฝ่ายเดียวนะคะ แต่มันคือความพยายามของคนสองคน หากคุณรู้แล้วว่าเขาไม่ได้มีใจ ไม่ได้สนใจ ไม่ตอบกลับ ไม่ได้พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเนี่ย ไม่ได้พยายามที่จะทำให้คุณและเขาเข้าใจกัน ก็อย่าพยายามตามเขาอีกต่อไปเลยค่ะ หยุดทุ่มเทและเปลี่ยนโฟกัสไปที่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขแทนค่ะ วิธีที่สาม กลับมารักตัวเอง ลองถามกับตัวเองดูสิคะว่า คุณต้องการความสัมพันธ์แบบนั้นจริงๆหรอ แบบที่เขาไม่ได้สนใจเรา ไม่ได้แคร์เรา ไม่ได้ให้ความรักเราเลย ไม่ได้พยายามทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเนี่ย และเขาคือคนรักในแบบที่เราต้องการไหมคะ หันกลับมาเลือกในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ เลือกในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข อาจจะถอยออกมา เพื่อให้เราเห็นภาพให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร แล้วเดินหน้าต่อไปค่ะ คนที่เขาไม่แคร์คุณเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาทำให้คุณเสียใจค่ะ